Hi สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาพบกับช่องทิชากรบุรุษภาพนะคะ วันนี้นะเราจะมารีวิวสกุชชี่เดี๋ยวขอตัวไปเอามาก่อน โอเคกล้องหล่น นี่นะ นี่เดี๋ยวเราแกะก่อนเลย เดี๋ยวเราให้ดูแพ็กเกจมันก่อน นี่นะ นี่ KOAL KOALA โคอาล่า นี่เราได้ตัวผู้หญิงไม่ได้ตัวผู้ชายนะ นี่ซื้อมาในราคา 380 บาท เดี๋ยวเราจะให้ดูความสโลว์ของมันเลยดีกว่า
ขึ้นไปนอนได้แล้ว หนูน้อยต้องได้นอนฝันดีราตรีสวัสดิ์อย่าให้เรื่องกันเอานะ
เห็นไหม อันนี้เราอาจจะรีวิวไปแล้วเมื่อวานก็ได้ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วย ว่าเราดูการ์ตูนอยู่ นี่ทุกวันก็ต้องขอโทษด้วยนะที่บอกว่า บางวันก็ต้องขอโทษด้วยที่บอกว่าเป็นช่องการ์ตูน Channel เพราะว่าลืมช่องตัวเองอ่ะ
รู้อะไรไหม ฉัน พอดีเพิ่งจะนึกขึ้นได้ ก็บังเอิญมีนัดอยู่ที่อีกถนนหนึ่งคือฉันน่าจะรีบไปแล้วเอาของที่ฉันมีอยู่แล้วพวกเธอเก็บที่เหลือเอาไว้จะได้เสมอกันดีไหมล่ะ
กลิ่น
ใช่จ้ะ
องุ่นน้ำองุ่นปั่นนะ โอเค สำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย